บางพลี ชื่อบ้านนามเมืองอันลือเลื่องแห่งจังหวัดสมุทรปราการ ชื่อที่ถูกสันนิษฐานว่าเพี้ยนมาจากคำว่า บัตรพลี โดยคำว่าบัตร แปลว่าใบ หมายถึงใบไม้หรือใบตอง เย็บรองเป็นกระทงใส่กุ้งพลาปลายำ ส่วนคำว่าพลีนั้น แปลว่า เส้นไหว้ เมื่อรวมกันแล้วจึงหมายถึงกระทงเครื่องเส้น อันเป็นเครื่องสังเวยที่ใช้ในพิธีบวงสรวงมาแต่โบราณ คำที่ก่อเกิดเป็นตำนานแห่งย่านบางพลี ซึ่งมีประวัติเล่าสืบกันมาว่า ปีพุทธศักราช 2041 ในสมัยรัชกาลสมเด็จพระรามาธิบดีที่สอง ได้โปรดเกล้าให้ขุดลอกคลองสำโรงขึ้น เพื่อใช้เป็นเส้นทางยุทธศาสตร์ และระหว่างที่ทำการขุดนั้น บังเอิญได้พบเทวรูปสำริดสององค์ จารึกชื่อว่า พระบาทสังคังกร และพญาแสนตา จึงได้จัดหาเครื่องสังเวยมาทำพิธีบัตรพลี บวงสรวงสังเวยเทวรูปณบริเวณนั้น ซึ่งต่อมาชาวบ้านต่างพากันเรียกตำบลนั้นว่า ที่บัตรพลี ต่อเมื่อนานปีผ่านไปจึงเพี้ยนเป็นบางพลีในที่สุด แต่ยังมีอีกตำนานที่สันนิษฐานว่า ในรัชกาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราช มหากษัตริย์ผู้องอาจเกรียงไกร ยกกองทัพขับไล่ข้าศึกมาทางทิศตะวันออกของกรุงศรีอยุธยา จนมาถึงสถานที่แห่งหนึ่ง ซึ่งไม่ปรากฏนามว่าเป็นเขตขามตำบลใด พระองค์ทรงสั่งให้หยุดพักไพร่พล และทรงทำพิธีพลีกรรมบวงสรวงหาฤกษ์ยาม อันเป็นนิมิตตามตำราพิชัยสงคราม ก่อนยกทัพไปปราบปรามอริราชศัตรู ต่อมาสถานที่ทำบัตรพลีแห่งนี้ถูกเรียกเพี้ยนไป กลายเป็นบางพลี ดั่งเช่นที่เรียกกันในปัจจุบันนี้